สุขสบายดีพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้เกียงสาวลาว ผัดถั่วฝักยาวใส่ปลาหมึกใส่กุ้งพี่น้อง ใส่พริก มามาพี่น้อง จานบักใหญ่หนึ่งแซ่บๆ อาหารไทยๆ พี่น้อง วันนี้จ้า สีสันน่ากินเนาะ มามาพี่น้อง เป็นผัดผักบุ้งไทยจ้ะ ใส่น้ำมันหอย มันสิดำเลยพี่น้อง จริงๆ ผัดผักบุ้งไฟแดงนี่ต้องรีบกินเนาะ อันนี้เพื่อสิได้ถ่าย เพื่อสิได้กินพี่น้อง ดำก่อนละ แต่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง กรอบๆ เนี่ย น้ำเข้มข้นเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บนัวๆ
ของอะไร
อยู่ข้างบนก็มีนะ ของชาร์ปอะ มาพี่น้อง แซ่บๆ ขายของไปนำ
300 กว่าบาทนะ 380 บาท มีใบแท้
มาพี่น้อง เอาคนละจาน แซ่บๆ